สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้มายิงปลานะครับ เรามาหาคลองที่เก่านะครับ วันนี้
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
นะครับปลานิลโชว์ให้ดูหน่อยครับ นั้น
สมกับหมักไว้
โชว์ให้ดูหน่อยครับตัวใหญ่แค่ไหนครับ
นิ้นนะดิ นิ้นนะดิ
โอ้ใหญ่นะครับตัวนั้นประมาณเกือบสองโลนะครับ
โอ้โหโหโห
ตัวนั้นอ่ะ
โอ้เนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ย
โอ้สุดยอดนะครับ
แถมจากกำแพงนะเนี่ย
ไม่รู้ว่า
คนกำแพงหากินไม่ได้ก็ ใช้ไม่ได้แล้ว
เออไม่ใช่กำแพง
เนี่ยครับกำลังใช้แหลากมานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ เออ
ตัวเดียว
รอดูผลงานนะครับ ตอนขึ้น
แก้มเหล้า
จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับล่องนี้ มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงหนาว มีปลาใหญ่อะ พี่นพปลาใหญ่เข้าแหแล้วมั้งน่ะ เออเออน่ะ
หัวเฮียอะไรกันช่างหัวมัน หัวเฮียอะไรช่างหัวเนอะ
นี่นะครับ ลากแหมาแล้วครับ เดี๋ยว จะมาถึง แหที่กั้นไว้ตรงนี้นะครับ ดูครับดูครับ
ได้เป็นกระสอบ
นะครับปลาโดดนะครับปลามันไม่มีทางไปนะครับ มันก็จะหาทางโดดออกนะครับ เห็นไหมครับ
ปิดให้ดี
นะครับ
ปิดข้างๆให้ดี
ปลาไม่มีทางไปมันก็ จะมาถึงกันแล้วนะครับมันไม่มีทางออกมันก็ เตรียมตัวจะโดดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าล็อกนี้จะมีปลาใหญ่หรือเปล่านะครับ
ถ่ายทอดสดเหรอ กี่ไลฟ์แล้วพี่
โอ้ร้อยล้าน
ไม่ใช่ ไอโฟนผมหายอยู่เนี่ยติดต่อไอโฟนให้ผมหน่อยไอโฟนผมไม่รู้ตรงไหนอยู่เนี่ย
นะ
เฮ้ยมีตัวใหญ่เว้ยช้า
มีเหรอ
น่าน่าน่าตัวไอ้แก๊ปน่ะ
แกไปเบาๆเด้ออย่าโยนแรงเหมือนเมื่อกี้เด้อ
เนี่ยน้ำไอ้นี่อยู่เนี่ย
ไอ้ดีอย่าเหยียบไข่ผมกันไข่ผม
ไม่ใช่ปัญหามันรู้ เออเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมนะไม่ใช่ปัญหามัน
นี่นะครับ มาจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดู
ไอ้แก๊ป
ตอนเอาขึ้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ
แต่คนละถัง
โอ้โดดเป็นว่าเล่นเลยครับ
อยากกิน
หากินครับช่วงวันหยุดครับ หยุดยาวๆอย่างนี้
ตอนนี้ปะ ลากอย่างนี้ได้กินหมด
ดินนี่เข้านี่
โอ้ยปลานิลหาย ตัวใหญ่ปะวะ
ไหนตัวใหญ่ป่ะเนี่ย
โอ้ยเซียนจาก
ไปนี่ไปนี่ไปนี่ มีตัว
จับดิจับดิ
กำแพงเซียนกำแพง
นะครับ
จริง
ดูนะครับว่าจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ
สะพานเห็น
เฮ้ยมึงอย่ามาครอบหัวนี้มันติด
อย่าไปเอาระวังนะ
เรื่องฟัง
เอาแค่นั้นพอให้มัน
เฮ้ยตะเพียนตะเพียน
ไป
ตะเพียนนะครับตะเพียนขึ้น
วันนี้ไปเลยมันแปะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว
ใหญ่ป่ะ
หายอู้ไปแล้ว
อดไว้สักแป๊บนึงอ่ะ
ตะเพียนใหญ่นะครับตัวนั้น
ให้มันนอนตัวก่อน
อุ้ยไปอีกแล้วเฮ้ยมันแอบอยู่ที่หลุมตีนนี่หว่า
เอาก็ลองดูดิ
เฮ้ย พูดไม่เพอเลยนะเด็กน้องเสือ
อันนี้ตัวใหญ่
ครับ
พูดเพราะหน่อย
โอ้
ออกไปแล้ว
ก็ไปเลย
ออกไปใช้อู ออกไปหามุม
มีแต่กินแล้ว
รอดูนะครับว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ
เฮ้ยหาตัวใหญ่กว่าบ้านผมจนมากนะแต่ว่าแต่ไม่เคยหาหวานแต่
เดี๋ยวไหมครับ มาเข้ากล้องสักหน่อยครับ
ก็หล่อละ ยำไปเสร็จเนี่ย
ปลาตะเพียนไซส์ประมาณ
ไอ้ยา
สี่นิ้วห้านิ้วนะครับโดยประมาณนะครับ พอได้กินอยู่นะครับ
อันนี้ใส่กินใส่
ไข่เขา
ทดลองโต้ มาทดลองหน่อยเร็ว
นี่นะครับปลาที่ลากมาเมื่อกี้นะครับ
เขย่าหน่อย
อืมใช้ได้เลยครับ
นี่เลนหน่อยน้ำสาดเลนหน่อยนาย
ดูแล้ว
เขย่าแหหน่อย
หลายโลอยู่นะครับ ไม่ได้ครับช่วงนี้หิวโหยครับช่วงนี้ รู้สึกว่าจะอดอยาก
ช่วยเร็วให้มันกำลังใจมา
สุดยอดครับ
นายถือ
เห็นไหมครับโอ้ล้างแหก่อนครับโอ้โห สุดยอดครับ โอ้ได้ เนี่ยครับ เยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับน่าจะครึ่งถังสีได้นะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปครับ